ไลฟ์สดนะคะ กลุ่มปิดเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกนะคะ ชื่อคอนเสิร์ตว่าต้นข้าวขอบคุณแฟนเพลงค่ะ งานจะจัดขึ้นในวันพุธที่เท่าไหร่นะคะพี่ 6 ค่ะ 6 สิงหาคมนะคะณโรงเรียนนะคะกาญจนานุเคราะห์ ก็หอประชุมกัลปพฤกษ์นะคะที่โรงเรียนหนูเองนะคะ เริ่มการแสดงประมาณเวลา 2 ทุ่มนะคะ นอกจากไลฟ์สดแล้วนะคะกลุ่มปิดแล้วนะคะยังมีเปิดให้ ออฟไลน์นะคะก็คือการซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะหน้างานนะคะแล้วก็เข้าไปชมนะคะบรรยากาศจริงเลยนะคะสำหรับท่านที่เข้าไปชมนะคะในคอนเสิร์ตจริงหน้างานนั่งหน้าเวทีนะคะเลิกงานแล้วนะคะก็จะได้พบปะพูดคุยกับหนูนะคะแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับหนูนะคะทุกท่านเลยเหมือนที่มางานนะคะที่ ไปชมคอนเสิร์ตหนูวันนั้นนะคะ ต้องฝากไว้ด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่ว่างเว้นจากภารกิจนะคะ 6 สิงหาคมเลิกงานแล้วนะคะก็ไปพบกับหนูได้นะคะที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ช่องเวลา 2 ทุ่มนะคะส่วนช่องทางนะคะในการเข้าไป ลงทะเบียน ในการชื่นชมนะคะไลฟ์สดครั้งนี้นะคะหนูจะแจ้งทางเพจหนูนะคะแล้วก็ทางเพจหลักนะคะเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะพ่อพ่อแม่แม่รอเลยนะคะคอนเสิร์ตครั้งแรกนะคะหนูตื่นเต้นมากเลย ต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะรับรองว่าหนูจะมีอะไรพิเศษพิเศษนะคะเพลงเพราะๆแล้วก็มีโชว์สวยๆนะคะมาให้พ่อพ่อแม่ฟังกันอย่างแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่เดี๋ยวเรามาใช้เสียงกันหน่อยนะคะหนูรู้สึกว่ามันเงียบมากนะคะ ช่วยกันส่งเสียงดังๆข้างหลังหนูได้ยินนะคะหนูเห็นหมดเลย มาดูกันเยอะมากๆขอบคุณนะคะ ช่วยหนูร้องดังๆหน่อยนะคะ